ากเข้าท่วมหนักในรอบ สิบ ปีค่ะ ซึ่งเบื้องต้นก็มีสะพานขาดและดินสไลด์ทับบ้านเรือนประชาชนค่ะ อิทธิพลของพายุบัวลอยค่ะทำให้ช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองค่ะเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากและน้ำแม่ยวมเอ่อท่วมในพื้นที่การเกษตรบ้านเรือนราษฎรและสถานที่ราชการอำเภอแม่สะเรียงได้รับความเสียหายหลายหมู่บ้านและบางหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลซึ่งไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้โดยน้ำป่าค่ะได้ไหลหลากอย่างรุนแรงทำให้คอสะพานบ้านศพหานหมู่สองตำบลบ้านกาดขาดรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านได้และมีรถกระบะของชาวบ้านค่ะถูกน้ำพัดเสียหายหนึ่งคันบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบประมาณสิบห้าหลังค่ะ
นอกจากนี้ยังมีรายงานเกิดเหตุดินสไลด์ทับบ้านเรือนประชาชนบริเวณโรงฆ่าสัตว์หลังอบต.แม่คง อำเภอแม่สะเรียง มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ซึ่งถือเป็นน้ำท่วมใหญ่ในรอบ สิบ ปี โดยนายวรศักดิ์พานทองในอำเภอแม่สะเรียง ได้สั่งการให้ปลัดอำเภอสมาชิกอส กำนันผู้ใหญ่บ้านและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เร่งเข้าตรวจสอบและให้การช่วยเหลือประชาชน พร้อมประสานกำลังทหารตำรวจและหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนเข้าสนับสนุนโดยเน้นการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นลำดับแรก ขณะที่ชุมชนได้ร่วมกันจัดตั้งโรงทานเพื่อดูแลและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัย
เห็นภาพ